สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ Next Gen Ranger รุ่น XLT สี่ ประตูของเรานั่นเองนะคะ รุ่นนี้ของเรานะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน ซีซีค่ะ ให้แรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะอ่าสำหรับคันนี้นะคะ ยุ้ยนำมารีวิวนะคะ พร้อมกับการตกแต่ง ยกสูง สอง นิ้วนะคะ และใส่กระจังหน้าเพิ่มเข้าไปนะคะอ่าแล้วก็ใส่แม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นแบบอเมริกันสไตล์นะคะ วันนี้นะคะยุ้ยจะมารีวิวมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าคันนี้ ภายในเขามีออปชันอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ภายนอกเราใส่อะไรเข้าไปในคันนี้บ้างนะคะสำหรับ Next Gen Ranger ตัวใหม่ของเราค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าก็คือเราเปลี่ยน ทั้งหมดเลยนะคะ ชิ้นใหม่เลยนะคะ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor แบบตัวใหม่นะคะ เป็นทรง Next Gen Raptor ของเรานั่นเองนะคะ เพิ่มด้วยตัวไฟ แอล อี ดี แสงสีส้มนะคะ ตัวอักษร Ford สีดำด้านค่ะ ส่วนด้านไฟหน้าค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ในตัว Next Gen Ranger XLT ของเรานะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟรูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ พร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ และด้านล่างค่ะเป็นไฟตัดหมอกค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ Next Gen Ranger นะคะ ฝากระโปรงรถค่ะอ่าเป็นการดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ เป็นการดีไซน์ให้ทรงเหลี่ยมมากขึ้นนะคะอ่าความเป็นสันเป็นอะไรมันดูชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ และตัวบอดี้ของตัว Next Gen Ranger นะคะ จะกว้างกว่าตัว New Ranger ของเรานะคะอ่าทรงก็จะเป็นทรงเหลี่ยมมากขึ้นนะคะ เป็นแบบอเมริกันสไตล์เลยนะคะ มาดูด้านข้างของตัวรถบ้างค่ะ นะคะ ซุ้มล้อค่ะ อันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ขนาด สาม นิ้วค่ะ สีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ยุ้ยเปลี่ยนแม็กยางใหม่เลยนะคะ แม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตของเขาอยู่ที่ลบสิบแปดนะคะ พร้อมด้วยยางออฟโรดค่ะ ยาง เอ็ม ที นะคะ ขนาดซีรีส์ของยางนะคะ ขนาดของยางนะคะ อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ค่ะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะ เรายกสูงให้ สอง นิ้วนะคะ ดุดันเท่มากๆเลยค่ะสำหรับรุ่น XLT นะคะ แก้มข้างค่ะ เขาก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัว XLT นะคะ ซึ่งด้านแก้มข้างจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ค่ะ และตัวหนังสือระบุว่าเป็นเทอร์โบ หมายความว่าคันนี้ของเรานะคะ เป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบค่ะ หรือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ ด้านกระจกมองข้างนะคะ เป็นการดีไซน์ใหม่เลยนะคะ ดีไซน์ให้เป็นทรงเหลี่ยมมากขึ้นนะคะ ความสันนะคะจะเด่นมากขึ้นนะคะ จะชัดขึ้นนะคะ กระจกมองข้างยังเหมือนเดิมค่ะ ยังมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างค่ะ ส่วนประตูนะคะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ บันไดข้างค่ะ เป็นการดีไซน์แบบใหม่นะคะ อ่า ด้านท้ายกันบ้างค่ะ กระบะท้ายนะคะ ตรงขอบกระบะนะคะ จะมีเขาเรียกว่าอ่า ตัวครอบกระบะอยู่นะคะ ตัวครอบด้านบนนะคะ ป้องกันรอยนะคะ และด้านท้ายของตัว Next Gen ของเรานะคะ ตรงกระบะท้ายอ่ะเขาเรียกว่าอะไรกระบะท้ายเลยนะคะ ความเขาเรียกว่ากระจะคล้ายๆนี่กับ wide body นะคะ จะแบบเหมือนแบบมีนูนขึ้นมานิดนึงนะคะ อ่ะลองดูนะคะ ส่วนฝาอ่า ไม่ใช่ไฟท้าย ไฟท้ายนะคะยังเป็นเป็นหลอดไส้อยู่นะคะ แต่ว่าเขาดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ขอบอกว่าร้านไฟยัง ยังใช้ได้อยู่ยังยังสามารถมาติดไฟท้าย แอล อี ดี ได้อยู่ตอนนี้กำลังหาของอยู่นะคะอ่าไม่เป็นไรอย่ารอดูก่อนอีกสักนิดนึงเดี๋ยวชุดแต่งมาเต็มแน่นอนค่ะ ฝาท้ายค่ะสำหรับฝาท้ายนะคะ เป็นการดีไซน์ใหม่เลยนะคะ ด้านฝาท้ายนะคะ จะมีลักษณะนูนออกมานะคะ ภาษาที่เขาเรียกกันง่าย ๆ เลยก็คือลักษณะคล้ายๆตูดเป็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ ก็ดีไซน์ใหม่นะคะสำหรับรุ่น XLT ค่ะ โลโก้นะคะ ใต้โลโก้นะคะ จะมีกล้องถอยนะคะ อยู่ใต้โลโก้แล้วนะคะ กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายทรงห้างนะคะ แล้วก็สีของกันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ อ่า สวยงามมากๆเลยสำหรับ Next Gen ของเราค่ะ และด้านกระบะนะคะ จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะให้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สำหรับภายในรถ นะคะ ที่โดดเด่นเลยนะคะสำหรับ Next Gen ของเรานะคะ รุ่น XLT นะคะหนึ่งเลยนะคะ ตัว Push Start ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะใช้ใช้การ Start เป็นแบบ Push Start และใช้กับกุญแจ Smart Keyless ของเรานั่นเองนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน้าจอนะคะด้านหน้านะคะเป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ และด้านข้างนะคะด้านตรงกลางนะคะของคอนโซลนะคะ จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้วค่ะ สำหรับรุ่น XLT นะคะ ระบบเกียร์จะเป็นระบบเกียร์ หก สปีด ทั้งเกียร์ธรรมดา และก็เกียร์ออโต้เลยค่ะ ที่เปิดอ่าระบบเปิดไฟหน้าออโต้นะคะ ยังมีอยู่นะคะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ ครบเลย น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะสำหรับ Next Gen Ranger XLT ของเราค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ รถพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักไลน์ ไอ ดี ด้านล่างหรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะยุ้ยมีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมมอบโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ ส่วนวันนี้นะคะยุ้ยขอลาไปก่อนครั้งหน้าเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวติดตามกันที่ช่องแฟนเพจของยุ้ยได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย